ชั่งน้ำหนักผ่านทั้งรายการแล้วนะครับสำหรับคู่มวยที่จะชกในรายการศึก ONE ลุมพินี 58 นะครับก็ชกวันพรุ่งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าคู่มวยนี้อัดแน่นทั้งรายการนะครับรายการนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่จัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับวันนี้นะครับเราก็จะลงรายละเอียดนะครับที่แฟนมวยชาวไทยนะครับคู่ที่แฟนมวยชาวไทยให้ความสนใจนะครับคู่นี้นะครับอาลิฟสอเดชพันธ์นะครับเจอกับจางเปยเหมียนนะครับเป็นการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับดูว่าอาลิฟนะครับหลังจากเซ็นสัญญา ONE แล้วนะครับดูว่าฟอร์มจะเป็นยังไงนะครับและเป็นการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งไฟต์แรกด้วยนะครับก็ถือว่าดูว่าคู่นี้ใครจะน็อกใครนะครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจมากๆนะครับและคู่ต่อมานะครับก็เป็นคู่มวยที่แฟนมวยยังคาใจนะครับนั่นก็คือคมเพชรนะครับก็จะเจอกับก้องชัยนะครับคราวก่อนนี้เรียกได้ว่าก้องชัยนี่ยังคาใจมากๆนะครับคราวนี้อยากที่จะแก้มือให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยนะครับว่าใครนะครับเจ๋งกว่ากันนะครับคู่นี้อาจจะไม่ครบยกอย่างแน่นอนนะครับและคู่ถัดมานะครับก็เป็นชาโดนะครับชาโดสิงห์มาวินนะครับก็จะเจอกับเอริกนะครับก็ถือว่าไฟต์นี้นะครับเป็นไฟต์ที่ 2 ของชาโดนะครับดูว่าไฟต์นี้จะสามารถแจ้งเกิดได้หรือไม่นะครับเจ้าตัวนี่อยากที่จะมาแจ้งเกิดในรายการ ONE ลุมพินีอย่างมากนะครับไฟต์นี้นะครับเรียกได้ว่าซ้อมอย่างเต็มที่นะครับและคู่ต่อมานะครับเรียกได้ว่าคู่นี้เป็นคู่ไฮไลท์ก็ว่าได้นะครับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับเจอกับก้องธรณีสอสมหมายนะครับคู่นี้ใครชนะนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะได้รับเซ็นสัญญาไปชกในรายการ ONE ใหญ่อย่างแน่นอนนะครับทั้งคู่นี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่อาวุธหนักอาวุธแรงนะครับและแฟนมวยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับคู่นี้นะครับอาจจะไม่ครบ 3 ยกอย่างแน่นอนนะครับและคู่ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านเมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็จะเจอกับนักรบแฟร์เท็กซ์นะครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่เรียกได้ว่าหลายคนนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะไม่ครบยกนะครับหลายคนก็มองว่านักรบนี่สดกว่าหนุ่มกว่าน่าจะชนะเมืองไทยไปได้นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างรอดูบนเวทีนะครับเมืองไทยก็เตรียมที่จะมาแจ้งเกิดเหมือนกันนะครับคู่นี้ใครจะน็อกใครก็รอติดตามนะครับและคู่ถัดมานะครับก็เป็นทางด้านเสกสรรอขวัญเมืองนะครับก็เจอกับยูทาโร่นะครับนักชกชาวญี่ปุ่นนะครับดูว่าไฟต์นี้นะครับเสกสรรอาจจะเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ความเป็นมวยนี่ของเราเหนือกว่าเขาอย่างแน่นอนนะครับดูว่าไฟต์นี้นะครับเสกสรรนะครับจะล่าโบนัสได้หรือไม่นะครับก็ต้องรอติดตามนะครับเห็นว่าไฟต์นี้ตั้งใจจะมาเอาโบนัสไปเพื่อฉลองสงกรานต์นะครับและคู่นี้นะครับเป็นคู่มวยที่แฟนมวยรอคอยมากที่สุดนะครับนั่นก็คือน้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับเจอกับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับคู่นี้น้องโอก็อยากที่จะชนะเพื่อที่จะกลับไปเรียกว่าทวงบัลลังก์แชมป์นะครับส่วนกุหลาบดำเองนะครับไฟต์นี้ถ้าเขาสามารถชนะน้องโอได้ไม่ว่าจะชนะหรือคะแนนนะครับบอสชาตรียืนยันแล้วนะครับว่าเขาอาจจะได้รับเซ็นสัญญาไปชกในรายการ ONE ใหญ่อย่างแน่นอนนะครับคู่นี้เรียกได้ว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอนนะครับคนหนึ่งก็อยากไปชกในรายการ ONE ใหญ่นะครับอีกคนหนึ่งก็อยากที่จะกลับมาเรียกความมั่นใจเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนนะครับดูว่า สดกับเก๋านะครับ คู่นี้ใครจะน็อกใครนะครับ แฟนมวยก็ห้ามกระพริบตาแน่นอนนะครับ คู่นี้เรียกได้ว่าปาดหัวตัวเท่านะครับ ใครพลาดมีโอกาสหลับได้ทันทีนะครับ อาวุธหนักอาวุธแรงทั้งน้องโอและกุหลาบดำนะครับ และคู่รองนะครับ นั่นก็คือพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ก็จะชิงแชมป์โลกนะครับคิกบ็อกซิ่งนะครับ เจอกับโจนาธานดิเบลล่านะครับ คู่นี้ก็เรียกได้ว่าของเรานี่ดูจะเตี้ยกว่านะครับ คู่ชกนี่ใหญ่กว่าก็จริงนะครับ แต่นะครับพระจันทร์ฉายในความเป็นมวยความรวดเร็วนี่ดูว่าวันนี้นะครับจะใช้ปฏิภาณไหวพริบนี่สามารถชนะเจ้าโจนาธานดิเบลล่าได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ ถ้าเขาชนะได้นี่เขาก็จะคว้าเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งมาครองได้นะครับ และเขาก็เป็นแชมป์โลกมวยไทยด้วยนะครับ ก็ถือว่านี่คือเป้าหมายของเขานะครับ ดูว่าเขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่นะครับ และคู่เอกในรายการนะครับ นั่นก็คือซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับ ก็จะเจอกับมารัตกิกอเรียนนะครับ คู่นี้ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาคนละครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็มีเข็มขัดแชมป์โลกนะครับ รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นเดิมพันนะครับแต่เป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลนะครับใครชนะนี่ก็มีโอกาสที่จะต่อยอดไปเจอกับแชมป์โลกตัวจริงอย่างชิงกิสอัลลาซอฟอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้เรียกได้ว่าปาดหัวตัวเท่านะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนี่ก็ต้องให้เจ้ามารัตละครับส่วนซุปเปอร์บอนของเราเองนะครับฝีมือสายตาดีนะครับเรียกได้ว่าดักเตะดักแทงดักต่อยนี่ก็ถือว่าไว้ใจได้นะครับดูว่าคู่นี้นะครับจะครบยกหรือเปล่านะครับใครนะครับจะน็อกใครอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับนี่คือผลการชั่งน้ำหนักนะครับในรายการศึก ONE ลุมพินี 58 นะครับเรียกได้ว่าพรุ่งนี้นี่ก็รอดูนะครับว่าจะมีนักมวยคนไหนนะครับได้รับโบนัสและนักมวยคนไหนจะชนะน็อกสวยๆนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับแฟนมวยรักใครชอบใครก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ